อุดร จุดประสงค์นะคะวันนี้นะคะ นอกจากไหว้ศาลหลักเมืองแล้วอ่ะเราอ่ะจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ เพราะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะคะ คือศักดิ์สิทธิ์มากบอกว่าท้าวเวสสุวรรณอ่ะที่แบบเด็ดๆเลยคือแบบ เด็ดๆเลยอ่ะในประเทศไทยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน4ที่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีที่อุดรนะคะ เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราต้องมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ ที่ศาลหลักเมืองก็จะใช้ธูป3ดอก แล้วก็ใช้เทียน2ดอกนะคะ ทุกคนคะตรงนั้นก็คือ UD Town นะคะ เป็นศูนย์แหล่งกินแหล่งเที่ยวของชาวอุดรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อแหนมเนืองนะคะ อันนั้นชุดกลางเหรอคะ เป็นแบบพร้อมกิน ถ้าเป็นแบบเดินทางก็ต่างกันแค่ยังไม่ได้หั่น โอ้ เมื่อกี้เราก็สั่งแหนมเนืองไปนะคะ ก็จะเป็นแบบ พร้อมกินแต่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YuiUr นะคะทุกคน Channel ใหม่ของเรานะคะทุกคนอ่านว่า YuiUr นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เปิดทริป Channel ใหม่นะคะ ก็ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เย้ สวัสดีอุดร
สวัสดีโอดอน
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัด
อุดร
อุดรธานีคลิปนี้นะคะ
ธานี
ทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดอุดรธานีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้า หนองประจักษ์นะคะ ซึ่งเป็น
น้องเป็ด
หนองเป็ดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่หลายๆ คนชอบมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ชาวอุดรเราชอบมานะคะ แต่ว่าก็ให้มาตอนเย็นนะคะ หรือตอนเช้านะคะ มาตอนนี้ก็คือ เป็นลมนะคะ ทุกคนแต่ว่าเพื่อคลิปนี้เราก็เลยพาทุกคนมาตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่าตอนเย็นคนก็อาจจะเยอะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าแล้วก็ตื่นไม่ไหวนะคะ ทุกคนโอเคไปเราไปอุดร
ดานี่
<laughs> ทุกคนคะตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณสวนสาธารณะ ประจักษ์ศิลปาคมนะคะ หรือว่าหนองประจักษ์นั่นเองนะคะ ทุกคนส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนลานกิจกรรมนะคะ เล่นๆนี่ข้างหลังนะคะ ก็จะมีลานสเก็ตบอร์ดนะคะเอาไว้เล่นตอนเย็นแต่ตอนนี้คือไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องเล่นตอนเย็นนะคะ ส่วน คือแบบด้านข้างของหนองประจักษ์นะคะ ก็จะมีต้นไม้ ร่มรื่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มาปูเสื่อนอนเล่นได้นะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาตอนเช้ามาวิ่งออกกำลังกายหรือว่ามาตอนเย็นๆกันนะคะ เวลานี้ไม่ค่อยมีใครมาหรอกค่ะ เพราะมันร้อนนอกจากคนที่มาโรงพยาบาลอุดรนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะมาแบบ หาที่แบบพักผ่อนผ่อนคลาย แล้วตรงนี้นะคะก็คือกองบิน 23 นะคะ ถัดจากค่ายประจักษ์ศิลปาคมมา ชาวอุดรเรานะคะ ก็จะ นับถือท่านนะคะกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนี่นะคะ ทุกคนจะบอกว่าแต่ก่อนนี้นะคะ เคยมาวิ่งแก้บนคนเดียว เพราะว่าบนท่านไว้นะคะ คือเมืองอุดรเป็นเมืองที่แบบ
น้ำพุ
4 แยก 5 แยกอะไรพวกนี้เยอะมาก ถ้านัดกันที่ไหนนะคะต้องนัดดีๆว่าเป็น
น้ำพุ และ
แยกไหนแยกน้ำพุแยกหอนาฬิกาหรือว่าแยกกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะ
น้ำพุ
ต้องแบบนัดให้ดีนะคะ ทุกคน ถนนหมากแข้งนะคะ คือจังหวัดอุดรอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ คือจังหวัดหมากแข้งค่ะทุกคน แต่ว่าเปลี่ยนชื่อมาเป็นจังหวัดอุดรนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีแล้วนะคะ มันจะได้เฮงๆรวยๆนะคะเดี๋ยวมาอธิษฐานก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งออกไป ก็จะมีคาถา อธิษฐานก่อน
สาธุ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ
เฮงๆรวยๆ
เอาปล่อย เปิดตรงนี้ขึ้นโอ้ย ให้มันเป็นอิสระ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะจุด ธูปเทียนข้างล่างก่อนนะคะ
เป็นหมู เลขนี่ จับจูจุดจุด
ไหว้พระพุทธโพธิ์ทองก่อน จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะใช้ธูป3ดอก ใช้ดอกกุหลาบ9ดอกนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงที่จุดนี้ด้วยเลยนะคะทุกคน
ขอเงินหน่อย
โอ้ยอุดรมีทางจักรยานเด้อทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็จะไปเซ็นทรัลกันนะคะทุกคน
ท่าน
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ท่าน
โรงพยาบาล
เซ็นทรัลพลาซ่า
ลาลาลา
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ อุดรอ่ะเรามีแลนด์มาร์คหลายที่นะ ถ้าเป็นที่กินก็คือแบบยูดีทาวอะไรเงี้ย แต่มันควรที่จะไปตอนเย็น ตอนนี้มันแบบตอนกลางวัน ก็เลยมากินที่เซ็นทรัลแทนนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องมาที่เซ็นทรัลอุดร เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่ร้อนอย่างเดียวนะ แต่คือแบบหลานจะมา หา
หา
อะไร
รูปโพลารอยด์วง INTO1 ไอดอลเกาหลีเอยไอดอลจีน
<laughs> คือฉันก็นึกว่านางอ่ะ จะมาถ่ายรูปโพลารอยด์ไม่จ้ะ นางจะมาหารูปโพลารอยด์ของไอดอลจีน
อันนี้คือ
นางคลั่งไคล้ดาราจีนมาก
อยาก
นางอยากไปเรียนที่จีน
ลงไปเบื้องหนังให้ ไปเบื้องหนัง
เหตุผลที่นางอยากไปเรียนที่จีนเพราะว่า
อยากได้ภาษา
แล้วก็เหตุผลที่คือแบบว่าตั้งใจเรียนภาษาจีนคือแบบ คลั่งไคล้ไอดอลจีน ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาณาจักรแหนมเนือง VT นะคะ เป็น ของขึ้นชื่อเมืองอุดรเลยนะคะ คือใหญ่มาก สาขานี้อยู่ริมถนนมิตรภาพนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อแหนมเนืองนะคะ มีแบบ drive thru ด้วยนะตรงนั้น เดี๋ยวเราไปซื้อข้างในนะคะ ร้านแหนมเนือง VT นี่มีแบบบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น2ด้วยนะคะ ร้านอาหารเวียดนาม แต่เราไปซื้อแหนมเนืองกลับบ้านนะคะ คลิปนี้เราต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
อันนี้มันเป็นของเล่นบ่
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บายบาย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ YuiUr ด้วยนะคะ
แฮ่